ครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับช่างวิทย์เลิงนกทาครับซ่อม power amp นะครับเป็น power amp ติดรถยนต์นะครับ รุ่นนี้นะครับ K สองหนึ่งศูนย์ศูนย์จุดสี่ นี่นะครับนะ หนึ่งพันเก้าร้อย วัตต์ นะครับ ไม่มีตาสัญลักษณ์ที่นี่เลยนะครับเป็นเครื่องสีดำแบบนี้นะครับ เจ้าของเครื่องบอกว่า มันพัง ข้างในเครื่องเป็นแบบนี้นะครับ มีร่องรอยการ แก้ไขวงจรเป็นแบบนี้มานะครับเพื่อน ตัวนี้คือมอสเฟตนะครับพังแล้วก็เกิดการไหม้แล้วก็หลุดออกมาแบบนี้นะฮะ แล้วก็ในส่วนนี้ก็คือภาคขยายเสียง ใช้ได้เพียงสอง channel แค่นั้นนะครับอยากจะให้ซ่อมให้เป็นสี่ channel นะครับเพราะว่าสภาพเครื่องเป็นแบบนี้นะครับมาแบบนี้ซื้อมาแบบนี้ แล้วก็ใช้อยู่ระยะหนึ่งแล้วก็เสียนะครับก็อยากจะให้เป็นสี่ channel นะครับฉะนั้นแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับ นอกจากคำว่ารื้อออกมาแล้วก็ทำการซ่อมแซมซะนะครับ อะไรเสียว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ในที่นี้รื้อออกมาซะก่อนนะครับ เพราะว่าการซ่อม ภาคขยายแบบนี้ก็คงจะต้องรื้อออกมานั่นเอง <laughs> มันเป็นจังสั้นนะเพื่อน บ่ต้องว่าไหลใหญ่ห่างครับรื้อออกมาครับพี่น้องครับ รื้อออกมานะครับ มีน็อตกี่ตัวรื้อออกมาครับเอาแผ่นวงจรออกมาก่อนนะครับเพื่อนครับ มันต้องเป็นแบบนั้นนะฮะมันต้องสุดยอดแน่ๆนะครับเพื่อนครับ โอเคนะครับแบบนี้นะรื้อออกจนหมดเอาออกมาเลยนะครับ นี่นะครับรื้อออกมาเลยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับเพื่อน สุดยอดมากนะครับ เป็นแบบนี้เลยสิ่งที่เราจะต้องซ่อมต่อไปก็คือดูในส่วนของภาคจ่ายไฟนะครับ ในส่วนของภาคจ่ายไฟนี้ ได้ ผู้ดัดแปลงได้ใช้มอสเฟตตัวนี้นะครับ ใส่มาซึ่งมันเป็นตัวโตมากแล้วก็มันไม่ใช่ ที่มันจะอยู่ใน power amp รถยนต์นะครับ เนี่ยนะครับ power amp รถยนต์ก็จะเป็นพวก แซด สี่ ซี แบบนั้นนะครับหรือว่าจะเป็นสามสองศูนย์ห้า เอ่อ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ ห้าสิบ เอ็น อะไรโอ้เยอะแยะเลยนะครับ ห้าสิบห้า เอ็น ศูนย์หก อะไรเงี้ย ห้าสิบ เอ็น ศูนย์หก อะไรเงี้ยนะครับ แต่ในที่นี้ไม่ใช่นะครับใส่มาไม่ถูกต้องแต่ทีนี้ ถามว่าใส่มาไม่ถูกต้องใช้งานได้ไหมใช้งานได้นะครับแต่ว่าประสิทธิภาพในการใช้งานอาจจะด้อยลงนะครับถ้ามันไม่ถูกต้องมากๆแล้วนะครับ อ่าเมื่อเป็นแบบนี้นะครับเราจะเช็คหาจุดเสียของทรานซิสเตอร์ตัวที่มันช็อตแล้วถอดออกก่อนนะครับประมาณนั้นนะฮะในการซ่อมนะครับหาตัวเสียแล้วถอดออกก่อนนั่นเองนะครับผมได้ทำการตั้งมิเตอร์ที่คูณหนึ่งเพื่อที่จะวัดหาตัวที่มันเสียหายหนักๆออกไปก่อนนะครับ นะครับดูเริ่มเริ่มจากพวก power พวกนี้นะครับ วัด C กับ E นะครับตัวไหนที่มันช็อตหนักเอาออกก่อนตัวไหนที่ยังไม่ช็อตหนักให้มันอยู่นี่ก่อนนะครับ อ่าก็ยังไม่เจอนะครับ ก็ยังไม่เจอตัวที่มันเสียหายหนักนะครับ ฉะนั้นนะครับทรานซิสเตอร์พวกนี้อยู่ต่อนะครับ อ่ะทีนี้ทำการทำความสะอาดนะครับแผ่นวงจรนะครับทำความสะอาดแผ่นวงจรแล้วก็ทำการซ่อมแซมต่อไปนะครับเพื่อน ทีนี้นะครับในส่วนของทรานซิสเตอร์พวกนี้นะครับก็ยังไม่ได้เสียหายหนักนะครับ เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดปัดฝุ่นก่อนนะครับนะมีมดมีอะไรขึ้นมาด้วยเนี่ยโอ้เหตุการณ์เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวทำความสะอาดก่อนนะครับแล้วก็มาไล่ดูเพราะว่าในอุปกรณ์พวกนี้บางที R แบบนี้นะฮะที่ต่อไว้แบบนี้อาจจะหาไม่ได้นะครับต่ออนุกรมกันเพื่อให้เกิดเป็นตัวต้านทานหนึ่งตัวขึ้นมาแบบนี้นะฮะ ซึ่งตัวนี้เป็น อาร์ หนึ่งร้อย โอห์มนะครับ อาร์ หนึ่งร้อย โอห์ม ผมก็มีอยู่นะครับก็จะเปลี่ยนตัวนี้ให้ลูกค้าด้วยนะครับคือ ใช้สองตัวเพื่อให้เป็นเป็น อาร์ ร้อย โอห์มอย่างนี้นะครับ <laughs> แต่ว่าผมมีหนึ่งร้อยโอห์มอยู่นะครับก็จะ เปลี่ยนนั่นเองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงจะต้องทำความสะอาดปัดฝุ่นก่อนนะครับเพื่อน ได้ทำการทำความสะอาดนะครับปัดฝุ่นปัดอะไรเรียบร้อยนะครับนะสะอาดแล้วนะครับ ทีนี้นะครับในการทำงานนะครับในการทำงานต่อไปนะครับ ท่านจะสังเกตนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าในส่วนของภาคขยายนะครับ ทรานเติมอยู่ไม่ครบนะครับถึงมันจะไม่เสียเราก็ถอดออกก่อนนะครับเพื่อนถอดออกแล้วเปลี่ยน R นะครับให้เรียบร้อยนะฮะ R ตัวนี้คือหนึ่งร้อยโอห์มนะครับ อาร์ ร้อยโอห์มตัวนี้รู้สึกว่าจะใส่ในรูปแบบของการอนุกรมนะครับอนุกรม R สองตัวมานะครับ น่าจะ ตัวนี้ก็ถอดออกก่อนนะครับให้เหลือตัวเดียวนะครับเนี่ย ถามว่าสองตัวแบบนี้ผิดไหมไม่ผิดนะครับในกรณีที่ อยากจะได้ร้อยโอห์มก็ได้แล้วนะครับนี่นะ แต่ว่าผมมีพอดีเลยนะครับมีพอดีเลยนะครับ ร้อยโอห์ม นะครับแล้วทีนี้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับทรานซิสเตอร์ที่มีมาตัวเดียวเนี่ยนะครับ ก็จะถอดออกเลยนะครับ เนื่องจากว่า วงจรเขาอยู่ไม่ครบนะครับ ทรานซิสเตอร์อยู่ไม่ครบต้องถอดออกเลยนะครับ ถอดออกเลย แบบนี้นะครับ ถอดออกไปนั่นก่อนทีนี้ สิ่งที่จะซ่อมต่อไปใส่ R ที่ถอดออกไปนั้นไว้ซะก่อนแล้วมาดูภาคจ่ายไฟกันนะครับ คือพูดง่ายๆก็คือเห็นตัวไหนช็อตตัวไหนมันมีปัญหาอะไรก็เอาออกก่อนนั่นแหละนะครับมีแค่นั้นเองครับทีนี้ก็มาดูภาคจ่ายไฟนะครับ ครับในกรณีที่ภาคจ่ายไฟมี R ดำอยู่นะครับ R ที่มันดำอยู่นะครับเนี่ยตัวนี้นะครับ ดำอยู่แบบนี้มันก็จะสกรีนบอกด้วยนะครับเนี่ยว่าตรงนี้ว่าเจ็ดสิบห้าโอห์มนะครับแต่ในกรณีที่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีสกรีนบอกนะครับเราก็ดูเพื่อนมันนะครับนะมีเพื่อนมันอยู่เจ็ดสิบห้าโอห์มนะเพื่อนนะเห็นไหมครับ ม่วงเขียวดำเจ็ดสิบห้าโอห์มนะครับเป็นขนาดหนึ่งส่วนแปดวัตต์นะฮะตัวนี้เล็กๆนะครับตัวเล็กๆจัดไปนะครับเปลี่ยนเลยนะครับตัวที่มีปัญหาเนี่ยถ้าคิดว่ามันจะมีปัญหาเอาออกเลยนะครับ แล้วค่อยมาว่ากันเรื่องสัญญาณพันวิทมอสนะครับต่อไป ขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะทำการดำเนินการเลยนะครับนะ เอาไฟมาเลี้ยงวงจรนะครับโดยการมันจะมีกาวมีบวกและก็มีรีโมทนะฮะรีโมทกับบวกต่อใส่กัน <laughs> นะครับจัดไป ใช้สายนะใช้สายหรือว่าจะเป็นปากคีบก็ได้ในกรณีปากคีบนี้จะเป็นไปได้ไหมลองดูก่อนนะ นะครับปากคีบคีบตรงรีโมทกับบวกเนี่ย โอ้ไม่เห็นได้เลยโอเคไม่เป็นไรเนี่ยต่อสายใส่กันก่อนนะ ต่อสายก่อน นี่เห็นไหมครับสายสีแดงนี่เห็นไหมนี่สีแดงเนี่ย ต่อระหว่างบวกกับรีโมทนะครับทีนี้ผมมี สายปากคีบแบบนี้เนี่ยนี่เลยกาวนะนี่นะนี่กาวกาว นะครับ แล้วก็นี่เลยอ่าเห็นไหมครับบวกเข้ามาแล้วกาวก็ต่อแล้วบวกก็ต่อแล้ว ทีนี้ดูสัญญาณพันวิตมอสนะครับ สัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม มาที่ขาเกตนะครับมาที่ขาเกต โดยการเทียบกับกาวนะเพื่อนนะเทียบกับกาวขาเกตอยู่ที่ R นี่นะเพื่อนนะปรับไปที่ เอ ซี นะเพื่อนปรับไปที่ เอ ซี สิบโวลต์แบบนี้นะครับ ทีนี้ก็ ดำเนินการนะครับ วัดสัญญาณพันวิตมอสจับกาวเลยนะครับมีหรือไม่ ไม่เห็นมีเลยไม่เห็นมีเลยถ้าเป็นแบบนี้นะครับให้มาวัดที่ ไอ ซี นะครับ ไอ ซี สร้างสัญญาณพันวิตมอสตัวนี้มันเป็น ที แอล สี่เก้าสี่ นะเพื่อนนะ ที แอล สี่เก้าสี่ ที แอล สี่เก้าสี่ มีไฟไหม มีไฟมาเลี้ยงหรือยังวัดขาเจ็ดนะเพื่อน วัดขาเจ็ดนะครับ ไฟก็ราวๆสิบสองโวลต์เท่าแหล่งจ่ายนะครับนี่นะขาเจ็ดนะ เออจริงหรือเปล่าเนี่ยฮะ ขึ้นหรือเปล่ามิเตอร์โอ้ เดี๋ยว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  มิเตอร์หลุด นะครับวัดวัดไฟนะครับตั้งมาที่ ดี ซี นะครับ ดี ซี ห้าสิบโวลต์ดูที่ขาเจ็ดของ ไอ ซี นะครับ เห็นไหมครับมาแล้วมีไฟมาแล้วตั้งสิบห้าโวลต์เลย ลดภาคจ่ายไฟลงมาสักเล็กน้อย ลดลงมาอีกน้อย อ่าได้สิบสองโวลต์แล้วนะอ่าดูสัญญาณพันวิทมอสอีกทีนึงนะครับ จับกาวดูสัญญาณพันวิทมอสมีไหมไม่มี ไม่มี ไม่มี ไม่มีเห็นไหมครับ ไม่มีเลยแสดงว่าในส่วนของ ไอ ซี นี้ต้องมีปัญหาแน่ๆนะครับฉะนั้นแล้วนะครับลองเปลี่ยน ที แอล สี่เก้าสี่ ออกซะนะครับเพื่อน มันน่าจะมีปัญหาแล้วละนะครับตัวนี้นะครับ ที แอล สี่เก้าสี่ นะครับตำแหน่งนี้นะครับ ถอดเปลี่ยนออกนะครับ ถอดเปลี่ยนไม่ใช่อะไรที่ยุ่งยากนะครับเพื่อนดูดเลยดูดเลย โอเคนะครับขั้นตอนนี้ง่ายมากหยุดกล้องวิดีโอไว้เพื่อประหยัดเวลาดูตะกั่วเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับตรวจทานว่าขาไหนมันยังติดอยู่หรือไม่อย่างไรนะครับในที่นี้เคลียร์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 ดูหน่อยนะครับอ่ามันยังมีอีกหนึ่งขานี่ไง อ่าโอเคนะครับ ทีนี้เราก็ถอด ไอ ซี ตัวนี้นะครับซึ่งเป็น ไอ ซี เบอร์ ที แอล สี่เก้าสี่ นะครับเพื่อนเห็นไหมตัวนี้นะครับ ดูด้วยมันหันหน้าหันทางไปทางไหนนะครับนี่ขาหนึ่งมันอยู่ด้านนี้นี่เห็นไหมลายวงจรเขียนบอกอย่างดีสกรีนไว้อย่างดีหันมาแบบนี้โอ้ไม่มีคำว่าลืมแน่ๆนะครับ อ่า ที แอล สี่เก้าสี่ นะครับ จัดไปนะครับเพื่อน ที แอล สี่เก้าสี่ มันจะเป็นตัวแบบนี้นะครับ ที แอล สี่เก้าสี่ เป็นตัวแบบนี้นะครับ ฮ่าใส่เข้าไป โอ้เนี่ยตัวนี้ชัดกว่าไหมนะครับ เค ไอ เอ สี่เก้าสี่ ก็ได้นะครับเพื่อนตัวเดียวกันนะครับตัวเดียวกัน ใส่เข้าไป โอ้ใส่ยาก ใส่ยากอ่าใส่ยากเพราะอะไรครับเพราะว่า ยังไงครับขามันดัดมาเป็นแบบนี้แล้วก็ดัดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนดัดดัดขาดัดแบบนี้นะเพื่อนนะ แฟบเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมเริ่มจะได้การแล้วทีนี้ทีนี้ใส่เลยครับ ใส่เลยโอ้ยังบริการคือเขาผมคุยไปบักหลายนี่นี่ ใช่นะครับโอ้ นี่เห็นไหมครับแจ๋วมากง่ายนะครับเพื่อน <laughs> มันง่ายมากเลย มันได้คุยเนาะโอ้นะครับนี่ดูนะครับต่อไป ถ้าทำการบัดกรีนะครับเพื่อนเราต้องบัดกรีแบบนี้นะครับเพื่อนนะ ปั๊บปั๊บปั๊บนี่แน่นอนนะครับ บัดกรีเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับง่ายไหมครับเพื่อนโอ้ยทำไมมันง่ายจริงๆเลยในการบัดบัดกรีเสร็จล้างล้างล้างนี่การล้างล้างนี่เห็นไหมล้าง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  โอ้ดูดออกซะหน่อยละอ่าล้างล้างโอ้โหนี่ครับล้างก่อนนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ล้างให้สะอาดนะเพื่อนสวยๆนะครับนะเราจะได้รู้ว่านะครับบางบางทีนี่มันจุดบัดกรีมันผิดพลาดนะนี่นะดูด้วยนะครับนะ ผิดพลาด <laughs> เราจะแก้ได้นะครับ โอเค แฟบ ครับทีนี้ก็ลองใหม่ทีซินะครับนะว่าในส่วนของสัญญาณพันวิดมอสเป็นยังไงบ้างนะครับ เอ มิเตอร์ก็ตั้งที่ เอ ซี ตั้งที่ เอ ซี นะครับ ตั้งที่ เอ ซี สิบโวลต์นะครับเพื่อวัดสัญญาณพันวิทมอสอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ใส่ ไอ ซี เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะ ต่อไฟเข้ามาหน่อยนะครับ กาวกับบวกนะเปิดสวิตช์ power supply นะครับ ทีนี้นะครับดูนะครับสัญญาณพันวิทมอสมาอย่างนะครับจับกาวหนึ่งเส้น มาอย่างเนี้ย โอ้นั่นไงมาแล้วอู้ทำไมมันมาหน่อยจังเลยนะ ทำไมมันมาหน่อยจังเลยนี่ฮะโอ้มันไม่แน่นมันไม่แน่นเออผมก็ว่าอยู่ที่แรกก็ทำไมมาหน่อยจัง เออมาแล้วเนี่ย มาแล้วนะครับนะสัญญาณพันวิทมอนมาแล้วมาแล้วนะครับ ถ้าเราสลับขั้วมันจะเป็นยังไงนะในการวัดดูหน่อยสิ ไม่มานะครับไม่มีนะครับไม่มีไม่มีเห็นไหมครับถ้าเกิดว่าเอาสีแดงจับกาวสีดำไปวัดไม่มีนะครับสัญญาณพันวิทมอสไม่มีนะครับ มีเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเอาสีแดงมาวัดถึงจะมีนะครับโอเคครับ ไม่ต้องไปพูดอะไรมากนะครับใส่ MOSFET เข้าไปแล้วครับทีนี้ขั้นตอนนี้ใส่ MOSFET เข้าไปนะครับ หา MOSFET มาใส่นะครับหน้า แซด สี่ ซี เอ่อหรืออะไรก็ได้เบอร์ ห้าห้า เอ็น ศูนย์หก นี่ก็ได้นะครับนะใส่เข้าไปเลยครับ ทำการจัดไปนะครับนี่เลยใส่เข้าไป MOSFET นะครับ แฟบเห็นไหม แฟบ นี่เลยนะครับนะ ใส่เข้าไปเลยใส่เข้าไปเลยโอ้ย ก็นะครับนะใส่เข้าไปเลยนะครับนะ มีสี่ตัวนะครับโอ้พอดีบ่เนอกบ่ะ <laughs> เออ แล้วทำการบัดกีให้เรียบร้อยซะนะครับนะค่อยจัดเอาเวลาเอาไปใส่กับนี่มัน นี่แค่นี้เพื่อนนะใส่เข้าไป นี่นะครับจัดการใส่ MOSFET เข้าไปนะครับเพื่อนอ่าใส่ MOSFET เข้าไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็ลองดูว่าใส่ MOSFET เข้าไปแล้วมันใช้งานได้ไหมแล้วก็ ต่อไฟต่ออะไรเข้า อ่าเห็นไหมครับก็ออกเป็นสีน้ำเงินแบบนั้นนั่นเองอ่านะครับ ทีนี้เราก็อาจจะต้องลองเสียงดูก่อนนะครับว่า channel ที่อยู่เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างมันมีเสียงมีอะไรออกหรือเปล่าแล้วก็ลองแต่ละ channel มันดังหรือเปล่านะครับนะ โอ้ดังแห้งโอ้ลดเสียงลงนะครับ <laughs>
ใส่ใจบัดนาทิมบอกใส่น้ำตีน้อยปะปงโซน
ใส่น้ำตีนหน่อยประปงโซน แล้วทีนี้เราก็ค่อยซ่อมในส่วนแต่ละ channel นะครับ แต่ละ channel channel รองแต่ละ channel channel ไปนะครับมันเป็นแบบนั้นนะเพื่อนเอ้ย <laughs> นี่นะครับนี่คือ การซ่อมหลักการการซ่อมมัน อ่าในส่วนของภาคจ่ายไฟในส่วนของภาคขยายแล้วก็ต้องต้องแยกออกนะครับว่าเราจะซ่อมในส่วนไหนยังไงเป็นขั้นตอนไปนะเพื่อน เออมันเป็นแบบนั้นตัวไหนเสียตัวไหนช็อตถอดออกก่อนนั่นเองโอ้โหเอาทรานซิสเตอร์ใส่ก็จบแล้วมั้งเนี่ยนะครับดังแค่นี้ก็รู้ว่ามันเริ่มดังแล้วและทีนี้ผมก็จะลองแต่ละ channel แต่ละช่องละช่องมาจนครบสามช่องเนี่ย พอสามช่องปกติแล้วเรียบร้อยอ้าวก็ไปซ่อมในเนี่ยอ่าแล้วทีนี้ก็จบงานมันง่ายจริงเลยแบบนี้เว้ย นะครับ ทรานซิสเตอร์ใช้เบอร์นี้นะครับ เห็นไหมครับห้าหนึ่งเก้าแปดนะครับ ซี ห้าหนึ่งเก้าแปดนะครับ ทั้งสองตัวเลยนะครับ พูดง่ายก็คือในเครื่องเนี่ยภาคขยายใช้เบอร์ ซี ห้าหนึ่งเก้าแปดนะครับเพื่อน เป็นอย่างนั้นนะครับผมจะประกอบแล้วครับมันใช้งานได้แล้วนะครับ ในส่วนของภาคขยายใส่ทรานซิสเตอร์เข้าไปก็ใช้งานได้เลยไม่มีปัญหาเลยนะครับ ข้างที่เหลือนะนะที่เขาถอดมานะนะครับ ใส่เข้าไปก็ได้เลย ในส่วนของทรานซิสเตอร์ตรงนี้เนี่ยก็ ขันให้แน่นด้วยนะครับเพื่อน ให้แน่นด้วยเพราะว่าตัวนี้ เขาจะต้องมีการระบายความร้อนที่สุดยอดนะครับ นะ มันต้องมีการระบายความร้อนที่สุดยอดแน่ๆเลยทีนี้ นะครับใช้ไขควงขัน เพิ่มเติมเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อความคักนะครับนะนี่ครับ แน่นแล้วไปอีกนะครับ แล้วก็ยึดน็อตอะไรต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ power ตัวนี้ก็จะเสร็จไปได้ด้วยดีนะครับเพื่อนครับ โอเคนะครับ มุมนี้ไม่ได้แล้วแสงสปอตไลท์ส่อง นะครับ นี่ก็คือการค้นหาจุดเสียนะครับการค้นหาจุดเสีย แล้วก็ นี่อุปกรณ์เดิมที่ใส่มานะครับ นะครับ นี่ก็ไม่ได้การแล้วนะครับช็อตแล้วนะครับเนี่ย นะครับ ต่อกันอย่างนี้เลยนะครับ ก็เลยการวางอุปกรณ์อะไรต่างๆการวางแผ่นระบายความร้อนมันก็อาจจะไม่ลงตัวนะครับเพราะว่าเป็นตัวใหญ่นะครับนะ นะครับ ใช้แบบเดิมๆก็ได้การอยู่นะครับเพื่อน เห็นไหมครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับช่างวินเลิงตาก็คงจะต้อง ไปทำงานอื่นต่อไปนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ